เดี๋ยวปิดประตูให้พี่ด้วยนะคะ
ครับ
ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นคะ
เปล่าครับ
แล้ว เมื่อกี้ที่หัวชนอะ หัวโนหรือเปล่าคะ ถ้างั้น ให้พี่ดูหน่อยนะคะ มาค่ะ ไหน นิดเดียวเองค่ะ เพียง หายแล้วค่ะ ไปค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนั่งรอพี่ตรงนี้นะคะ นั่งเลยค่ะ
พี่ทีม
คะ
ไปไหนเหรอครับ?